เก่งจริงท่านทำไมไม่มาสู้เราซึ่งหน้า แปลงเป็นหญิงมาทำไม ท่านกลัวนิ้วเพชรของข้าละสิ ข้ามีแค่สองมือ จะสู้ท่านได้ยังไงล่ะ ท่านมีตั้งสี่มือสี่กร
ข้าไม่ได้กลัวหรอกนิ้วเพชรเองอะ เพราะว่าเองอะหลงเสน่ห์ผู้หญิงอิสตรี จึงต้องถึงแก่ความตายไง ไม่เป็นไร ชาติเนี้ย เองมีสองมือ ชาติหน้า จงไปเกิดให้มี20มือซ้ายขวา มีหัว10หัว หน้า10หน้าข้าจะเกิดเป็นเพียงมนุษย์น้อยๆ มีเพียงสองมือ จะตามฆ่าเจ้าให้ได้
เก่งมาก
นักแสดงสองคนนี้ไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพ หากแต่เป็นคุณครูสอนวิชาภาษาไทย จากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ที่กำลังเรียนรู้ศิลปะการแสดง เพื่อนำไปใช้สอนเรื่องรามเกียรติ์กับนักเรียนชั้นม.2 เพื่อช่วยให้นักเรียนเข้าใจบทเรียนมากขึ้น
ก่อนจากกันวันนี้ไม่ทราบว่าคุณครูมีคำถามอะไรจะถามเพิ่มเติมไหมอะคะ
อย่างคนที่ไม่มีพื้นฐานดราม่าเลยเนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มต้นจากอะไรถึงจะดี ให้เขาได้กล้าแสดงออก
ค่ะวันนี้แบบฝึกหัดไหนหรือว่าช่วงไหนที่คุณครูรู้สึกเริ่มสบายตัวแล้วก็เริ่มรู้สึกว่ากล้าที่จะแสดงออก
หลังจากที่ประสบความสำเร็จจากบาลีบูลา
แปลว่า
สื่อสารโดยไม่ใช้ภาษาแล้วรู้เรื่องได้ มันก็ทำให้มั่นใจขึ้น
นั่นแปลว่าพอเราทำอะไรสำเร็จเราก็รู้สึกมั่นใจใช่ไหมคะคุณครูเพราะฉะนั้นคุณครูให้เขาเล่นเกมหรือว่า
ให้เขา
เริ่มจากสบายตัวค่ะให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องกังวลแล้วก็ให้เขารู้สึกประสบความสำเร็จได้ง่ายๆทำอะไรก็สำเร็จพอเขารู้สึกว่าสำเร็จเขามั่นใจเดี๋ยวความกล้ามันก็จะออกมาเอง ค่ะ คุณครูทำได้อยู่แล้ว
ความรู้สึกของครูครั้งแรกครูว่ามันยากสำหรับคนไม่มีพื้นฐาน แต่เมื่อได้ทำเวิร์กช็อปแล้วก็รู้สึกว่า รู้จุดเริ่มต้นที่จะทำให้ เด็กได้แสดงออกง่ายขึ้น
พอได้มาร่วมกิจกรรมการเวิร์กช็อปละครมีความรู้สึกว่า มั่นใจมากขึ้น แล้วก็กิจกรรมที่ได้มาเรียนกับครูดาว ไม่ยากสนุก แล้วก็สามารถเอาไปใช้เด็กๆเด็กๆได้ทำได้เรียน ต้องสนุกแน่ทำให้การเรียนการสอนมีบรรยากาศที่ดีขึ้น
หลังจากเวิร์กช็อปการแสดง คุณครูมายุรีและคุณครูอุษา ยังมีโอกาสได้ดูการซ้อมละครเวทีเรื่องแม็กเบธ บทละครของวิลเลียมเชคสเปียร์ ภายในศูนย์ศิลปะการละครสดใสพันธุมโกมล คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนักแสดงและผู้กำกับละครเวทีระดับครู แบบใกล้ชิดติดเวที ซึ่งถือเป็นโอกาสที่หาดูไม่ง่ายนัก
ประเดี๋ยวเราจะดื่มเวียนกันให้ทั่วโต๊ะ เป็นเลือดแบบโค
หาไม่สมาคมจะว่างเปล่าหากไร้พิธีการ
ไป ไป
หลังจากได้เห็นการแสดงของนักแสดงมืออาชีพ คุณครูมายุรีและคุณครูอุษา ก็เดินทางกลับโรงเรียนสามเสนและวางแผนการสอนสำหรับช่วงบ่าย
เริ่มแรกอะ warm up ก่อน บริหารร่างกาย ให้ผ่อนคลายก่อน
พอเสร็จตรงนี้
ตรงนี้เราก็มานำเข้าสู่เนื้อหาวรรณคดีของเราเนี่ยลองอ่านก่อน
ทำอะไรดี ให้เด็กหัดวิเคราะห์ตีความแบ่งออกเป็น2กลุ่ม
พอแบ่งสองกลุ่มแล้วถามแต่ละกลุ่มว่าคุณสนใจตรงไหนให้เขานำเสนอว่าสิ่งที่เขาวิเคราะห์ตีความเนี่ยเขาตีความได้อย่างไรบ้างครูจะเป็นแค่พี่เลี้ยงเท่านั้นเสร็จแล้วพอให้เขาถกเถียงกันได้เราให้เวลา10 นาที แล้วเราก็แบ่ง ให้แต่ละกลุ่มเนี่ย
ออกมา
ไปทำ อุปกรณ์
ใช่ใช่
สำหรับเตรียมการแสดง
พี่สรุปคร่าวๆก่อนนะว่าโอเคไหมเช่นการวอร์มร่างกายพอพร้อมเสร็จปั๊บแยกกลุ่มเป็น2กลุ่ม2กลุ่มเสร็จให้เด็กนำเสนอว่า สนใจที่จะทำ ตอนไหนให้เลือกมาสักตอนหนึ่งตอนที่ตัวละครมี react ต่อกันมีการโต้ตอบกันอะไรพวกนี้แล้วก็ ให้คุยระดมความคิด แล้วก็นำเสนอขณะที่นำเสนอย่อยเนี่ยในกลุ่มเราก็เข้าไปดูซ้อมเสร็จแล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือให้อุปกรณ์ เมื่อเด็กได้ตรงนั้นเสร็จปั๊บเด็กก็ทำอุปกรณ์แจก prop ประกอบการแสดงทีนี้พอขั้นนำเสนอ
ให้เขาเสนอไปก่อนเลย แล้วพอจบแต่ละกลุ่ม ค่อยเพิ่มเติมเสริม นะสรุปบทเรียนว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดเนี่ย นักเรียนได้อะไรบ้าง และความคิดเดิมๆที่ว่าวรรณคดีเนี่ยมันเป็นเรื่องภาษาที่สูงที่ยากเนี่ยตอนนี้มีทัศนคติอย่างไร
ว่าน่าสนุกนะน่าตื่นเต้นดี
ก็น่าจะจบ ผู้ใดทำชอบต่อเบื้องบาท ก็ประสาททั้งพรและยศศักดิ์เป็นไงภาษารู้สึกนักเรียนเป็นไงยากหรือง่าย ยากเพราะมันเป็นร้อยแก้วหรือร้อยกรอง ร้อยกรองเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงอ่ะให้เกิดความเข้าใจให้รู้แจ้งเห็นจริงในวรรณคดีเรื่องนี้ ครูก็จะมีวิธีมีกิจกรรมก่อนอื่นนักเรียนต้อง
ทำตัวให้สบาย
ทำตัวให้สบายก่อน
บิดซ้าย บิดขวา หายใจ
ลองทำหน้าให้บานที่สุดสิ
หน้าบาน อันนี้เป็นเหมือนกับการฝึกจินตนาการครูทำท่าอะไรก็ได้หนึ่งท่าแล้วพวกเราก็ทำพร้อมกัน
Yes
Let's go
Let's go Yeah Yo เป็นไงรู้สึก
สบายนะคะรีแลกซ์ไหมไหนนักเรียนลอง แบ่งกลุ่ม ออกเป็น2กลุ่มเชิญค่ะ เรื่องรามเกียรติ์ตอนนารายณ์ปราบนนทกคิดว่าชอบตอนไหนนะคะ
หนูสนใจช่วงที่นนทกไปขอนิ้วเพชรจากพระอิศวรนะคะคือเขาโดนเทวดากลั่นแกล้งใช่ไหมคะเขาก็ตอนนี้เขาน่าสงสาร พระอิศวรก็เห็นใจประมาณนี้ค่ะ
ใช้คำพูดธรรมดาไม่ต้องใช้กลอนก็ได้ นะคะสิ่งสำคัญก็คือแบบว่าเรามีความรู้สึกยังไงนนทกมีความรู้สึกยังไง พวกเทวดาที่ไปแกล้งนนทกตีหัวหยอกล้อเอ็นดูหรือตั้งใจกลั่นแกล้ง เข้าใจไหมคะใช้ภาษาร้อยแก้วธรรมดา
พูดแบบว่าโศกเศร้าแล้วก็โดนเทวดากลั่นแกล้งแล้วก็อยากขอพรอะไรอย่างเงี้ย
ไหนลองแสดงอารมณ์ความรู้สึกให้ครูดูหน่อยสิ
ขออนุญาตล้างเท้าหน่อยนะคะ
แล้วตอนนี้รู้สึกอย่างไรคะ
หนูรู้สึกแบบว่าเอ้ยทำไมเขาต้องมาแกล้งเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้สึก
โกรธรู้สึกเจตนาจริงๆของวรรณกรรมนี่ก็คือไม่เขาไม่ได้รังเกียจนะเอ็นดูตบหัวลูบหัวอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมคะ โอเคค่ะยอดเยี่ยมแล้วเดี๋ยวครูจะให้คิดต่อกลุ่มนี้ตกลงว่ายังไงคะ
จะได้เป็นฉากแรกก็ตอนที่พระนารายณ์ผลักนนทกล้มลงไปอะค่ะแล้วก็จะเหยียบเอาไว้นนทกก็จะต่อว่าพระนารายณ์ ว่ามีสี่กร ข้าสู้ไม่ได้
ไหนลองพูดสินนทกต่อว่าสิ
ท่านจะมาทำอย่างนี้กับเราได้อย่างไรเรามีถึงแค่สองแขนแต่ท่านมีถึงขั้นสี่แขน
ต่อไปในชาติหน้าเจ้าจะเกิดเป็นยักษ์ที่มี10หน้า20แขนและข้าจะตามไปราวีเจ้า
ท่านนารายณ์รู้สึกอย่างไรกับนนทก
จริงๆก็สงสารแต่ว่าเขาก็ทำไม่ดีด้วย
เราเป็นเจ้าต้องแบบบอกเหตุผลว่าทำไมเขาถึงถูกลงโทษถูกไหมคะเอาหนูเล่นเป็น
พระนารายณ์มีกี่กร สี่มือโอเคค่ะนั่งนะคะเพราะทีนี้เราเล่นเฉยๆนี่ไม่สนุกเราน่าจะมีอุปกรณ์ประกอบการแสดงเขาเรียกว่า props
นี่สีเนี้ยแป๊ดดีเอาเลย
เดี๋ยวเอาทำอะไร
มันแป๊ดดีค่ะ
มันจะได้โดดเด่นค่ะ
ต่อไปก็เป็นการนำเสนอ ที่เราได้ตีความกันมาแล้ว
ณ เขาไกรลาศมียักษ์ตนหนึ่งชื่อนนทกคอยล้างเท้าเหล่าเทวดาที่จะไปเข้าเฝ้าพระอิศวร
น่ารักจังเลยดึงผมไปเก็บดูเล่นสักเส้นสิ เจ็บ
ขอดึงผมเจ้าเส้นเลย
พวกเทวดาพวกนั้นอ่ะ มันดึงผมเราไปหมดแน่เลย คอยดูนะจะเฝ้าพระอิศวร พระองค์
มีเรื่องอะไรหรือ
หม่อมฉันน่ะโดนพวกเทวดาแกล้งพะยะค่ะพวกมันน่ะดึงผมหม่อมฉันไปซะหมดเลยพะยะค่ะ
แล้วมีอะไรหรือ
หม่อมฉันขอให้พระองค์ประทานรางวัลให้หม่อมฉัน เห็นซะว่า หม่อมฉันทำงานให้พระองค์มาหลายโกดปีนะพะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นข้าจะให้ของตอบแทนเจ้าก็แล้วกัน เป็นนิ้วเพชรนะ
ขอพระทัยพะยะค่ะ แล้วนิ้วเพชรนี้มันเป็นยังไงเหรอพะยะค่ะ
ใช้เวลาชี้ใส่ใครเนี่ยคนนั้นก็จะล้มตายเลยล่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพะยะค่ะ
ใช่แล้ว
ขอบพระทัยมากเลยพะยะค่ะ
ไม่เป็นไร
นิ้วเพชร ชี้ไข่ก็ตาย เดี๋ยวข้า จะเอานิ้วเพชรเนี้ย ไปชี้พวกเทวดาที่มันชอบแกล้ง ทำผมฉันร่วงหมด
เรื่องดำเนินมาถึงตอนที่พระนารายณ์กำลังจะสังหารนนทก ทำไมท่านถึงไม่เล่นซึ่งหน้า แปลงเป็นหญิงมาหลอกข้า ท่านทำเช่นนี้แสดงว่าท่านกลัวนิ้วเพชรของข้าใช่ไหม
ข้าแปลงมาเป็นหญิง เพราะเจ้านั่นแหละมัวแต่หลงเสน่ห์เจ้าคิดว่านิ้วเพชรนี่จะทำอะไรข้าได้หรอ เจ้าว่าข้าโกงเจ้าใช่ไหม ได้ ชาติหน้า ข้าจะให้เจ้ามีถึง10หน้า20มือ เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ข้าจะเป็นแค่มนุษย์เดินดินธรรมดา ข้าจะสังหารเจ้าให้ตายคามือ
เป็นยังไงคะนักเรียน หลังจากที่นักเรียนได้ชมการแสดงของเพื่อนๆและกลุ่มของนักเรียนเองและตอนนี้เรารู้สึกยังไงกับวรรณคดีบ้าง
ว่าวรรณคดีเป็นเรื่องยากค่ะเพราะว่าเป็นศัพท์ที่สูงแล้วก็เข้าใจยากแต่พอได้มาเรียนเราก็ได้มาใช้ท่าทางอารมณ์เป็นการสื่อแทนภาษาพูดก็เข้าใจได้มากขึ้นค่ะ
เราก็สามารถรู้ว่าจากบทร้อยกรองยากๆค่ะเราก็สามารถนำมาเข้าใจง่ายๆในเรื่องภาษามาแสดงอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราเข้าใจได้ดีขึ้นนะคะ
จากบทร้อยกรองที่ภาษาเข้าใจยาก ถูกนำมาตีความเป็นร้อยแก้ว แล้วถ่ายทอดผ่านการแสดงบทบาทสมมุติออกมาได้เช่นนี้ แสดงให้เห็นว่านักเรียนสามารถวิเคราะห์เนื้อหา เข้าใจแก่นของเรื่อง และสื่อสารผ่านการแสดงได้อย่างที่คุณครูตั้งใจไว้
บัดนั้น นนทกผู้มีอัชฌาศัย น้อมเสียนบังคมแล้วทูลไป จะขอพรเจ้าไตร โลกา ให้นิ้วข้าเป็นเพชร ฤทธี จะชี้ใครจงมวยสังขา จะได้รองเบื้องบาทา ไปกว่าจะสิ้นชีวี
แดงในวันนี้นะคะก็ได้พบว่าในเรื่องของการเรียนการสอนนั้น เราก็ได้ใช้แนวทางในเรื่องของการปรับวิธีเรียนของนักเรียนเปลี่ยนวิธีสอนของคุณครูนะคะแล้วก็จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถจดจำได้มากกว่าการที่นักเรียนได้ท่องหรือรับฟังจากคุณครู เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่นักเรียนได้คิด แล้วก็ได้ร่วมกันแสดงออกมานะคะ
พอหลังจากที่เด็กออกมานำเสนอแล้วมีความรู้สึกว่า เด็กเก่งมากสามารถทำได้ เด็กไทยเราก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน เขาสามารถตีความคิดให้ในระยะเวลาเพียงสั้นๆ สามารถเอาเศษอุปกรณ์อะไรต่างๆ มาทำเป็น prop ประกอบการแสดงได้ ซึ่งเป็นการปลูกฝังให้เด็กไทยเรารู้จักคิดสร้างสรรค์ค่ะ
จากครั้งแรกอ่านยังไม่เข้าใจเลย และหลังจากเราให้ทำกิจกรรมที่เอา เกี่ยวกับการสื่อสารการแสดงเข้ามาใช้เนี่ยเหมือนเขาได้ learning by doing ช่วยกัน เรียนรู้โดยการทดลองทำปรึกษาหารือทำนู่นทำนี่ร่วมกันเนี่ย ได้ผลเกินคาด